พริกหอมแดงกระเทียม เช้านี้ครับ เราวันพุธนะครับเราวันพุธเฮาก็สิ กินซุปมะเขือเลยนะครับ ของแซ่บของแซ่บเพื่อสุขภาพ อ้าว ใส่มะเขือลงไปบาดนี้ครับ ตำตำ เออได้ที่แล้วก็ปรุงนะครับอ้าวปรุงนัวใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า ผงนัว น้ำปลาแดกที่เราต้มไว้เหยาะลงไปจักหน่อยครับ ให้นัวนัว เออแล้วแล้วก็ใส่หอมบัดนี้ครับ ขั้นสุดท้าย ใส่หอมเปรย์ใส่หอม อ่าเหยาะอีกรอบให้มันเข้ากันแซ่บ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 พี่น้อง ซุปมะเขือยายเลยพ่อใหญ่เภาครับ ให้พ่อใหญ่เภากิน ไปเฮ็ดงานครับ จั่งใด ชิมแล้ว อ๋อเติมน้ำปลาจักหน่อย โอ้สุดยอดแล้วครับบาด เบิ่งใกล้ๆครับว้าเป็นตาแซ่บครับครับ อ่า น้ำปลาร้า นัวๆใส่ ซุปมะเขืออ้าว ครับมัน ใส่ถ้วยโอ้ นี่ครับ วิถีชีวิตของเราครับ หนูขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวแต่เช้า ตีห้าพู้นนะครับ แซ่บแซ่บเอา ให้ดูสักหน่อยเอา ซุปมะเขือครับมาเด้อมากินซุปมะเขือนำกันครับ แซ่บแซ่บ